เข้ามาแล้ว
เข้ามาแล้ว
เอ็ม เค อย่าเสพของกินเล่น
ยาเสพของกินและกินและ
อี อี
เอ็ม เคใจเย็นอย่าเสพอะไรเล่นได้ไหม
ไม่มีโอมีจะเสียได้ไงวะจะเสียได้ไงวะ
พี่ทอนพี่ทอนทอนนั่งนั่งตรงไหนพี่ทอนนั่ง
นั่งนั่งตรงไหน
เอ็ม เค อย่าเสพของกินเล่นมันอันตรายเอา
ไม่ใช่เอ็มเค
ไม่ใช่
ไอ
เอไอ
เคอะใครอะ
ไอวะไอแบงค์
ไอแบงค์
จ้า
จ้า
ตึ้งตึ้งตึ้งนึกว่า เอ็ม เค เรียก เอ็ม เค ตั้งนาน เอ็ม เค นั่งเฉยๆ
นึกว่า เอ็มเคเรียกเอ็มเคตั้งนาน
กูก็ยังงงอยู่ไอ้เหี้ยกูผิดยังไงวะ
เอ็ม เค นั่งเฉยๆ
โทษขอโทษ
กูก็ยังงงอยู่ไอ้เหี้ยกูผิดยังไงวะ
น้องไอให้ ให้น้องไอให้พี่ตอนนั่งตรงกลางหนึ่งนะคุณ
ไอให้
แบงค์
ให้น้องไอให้พี่ตอนนั่งตรงกลางหนึ่ง
แบงค์
แบง
แบงค์
ค์ดื้อชิบหายเลยเฮ้ย
ต่อของ
แบ
นั่งเร็วๆนะ
งค์ดื้อชิบหายเลยเว้ยนั่งเลยแล้วนะ
เดี๋ยวคิดภาพแป๊บ
เดี๋ยวคิดภาพแล้ว
ขอแบบครอบครัวได้ไหมคุณลุงไปนั่งข้างๆพี่ดอน
ขอแบบครอบครัวได้ไหมคุณลุงไปนั่งข้างๆพี่ดอน
นั่งซ้ายข้างขวา
ข้างซ้าย
ข้างขวา เอ็ม เค โอ้ย
เอ็ม เค โอ้ย
เอ็ม เค เอ็ม เค เออโอ้โห
เอ็มเคเอ็ม เค เออโอ้โห
ไอ้นั่งที่เดิม
ไอ้นั่งที่เดิม
แบงค์แบงค์นั่งแบงค์นั่งตรงเก้าอี้ข้างๆไหม
แบงค์แบงค์นั่งแบงค์นั่งตรงเก้าอี้
ต้นไม้มันเกะกะต้นไม้มันเกะกะต้นไม้มันเกะกะ
ข้างๆไหม ฮะ แบงค์นั่งเก้าอี้ตรงนี้ดิด้านขวาไอ้ด้านซ้ายเนี่ย
แบงค์นั่งตรงเก้าอี้ตรงนี้ดิด้านขวาไอ้ด้านซ้ายเนี่ย
ตรงหน้าซูชิเนี่ยตรงตรงนี้โอ้
ตรงหน้าซูชิเนี่ยตรงตรงนี้โอ้
ให้มันเห็นทุกคนนะ
ให้มันเห็นทุกคนนะ
อ้าว
โอเค
โอเค
กระถางต้นไม้บังเอ็มเค
ก็หาต้นไม้บัง เอ็ม เค
ทุบทุบทุบทิ้งดิ
เงยหน้าขึ้น
เงยหน้าขึ้น
ก็เงยนะ
เงยหน้าขึ้น
เงยหน้าขึ้น
ไม่ใช่เงยขนาด
ไม่ได้เอา
ไม่ใช่เงยขนาดนั้น
นั้น หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
โย
บอกให้เงยยังจะก้ม
่
บอกให้เงยยังจะก้มโอเค
โอเค เสร็จแล้วมาพร้อม พอนี้ก่อน
เสร็จแล้วมาพร้อม
พอนี้ก่อน
เอาเขาปิด
โอเค โอเค
ไม่เขาไม่ได้ปิดไมค์เขาไม่พูด
ลุงประจำที่
เป็นประจำที่
ไป
ลุงเสียงเบาอ่ะ
ลุงเสียงเบาอ่ะ
คุณลุงประจำที่เลย
คุณลุงประจำที่เลย
จำที่แล้ว ที่ลงอยู่นี่
เพลง
เพลง
ใครแดกเค้กอ่ะใครล่อเค้กไป
เค้กอะไปล่อเค้กไป
นะ เฮ้ยยาใครกินใครกิน
เออปล่อยเขากินไป
อู้ อู้ เออตีไปหนึ่งเออตีไปหนึ่ง ใคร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 ปะ
ใคร
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ คัดตีก่อนคัดตีก่อน กูตีกูทำควยอะไรนี่
ตีกูทำกล้วยอะไรนี่
ใครแค่ เทียนอีกอันนึงอ่ะ นั่นนั่นใครกินอีกอ่ะนั่นนั่นใครกินอีกอ่ะ
โอ้ยเอาทำเทียนเอง
สภาบอกกูยังไม่ได้กินเลย
ป้าบอกกูยังไม่ได้กินเลย
วางเทียนใครก็ได้วางเทียน
วางเทียนใครก็ได้วางเทียน
แล้ว
เฮ้ยเหี้ยเฮ้ยเหี้ย
ดีเจเปิดเพลง
เปิดเพลง
แบงค์เปิดเพลงดิ
เพลงนี้เพลงนี้
แบงค์หน้าที่เอง เนี่ยฝนตกหนัก
ไอ้เหี้ยมึงตกคุยอะไรตอนนี้เนี่ยตอนนี้เนี่ย
ปิดฝนก่อนดิ
เปิดเพลงเพลง
รอแบงค์เปิดเพลง
โอ้โห
โอ้โห
เช้าเช้า
นี่ขับให้ไปรอเพลง
เปิดเพลงเปิดเพลงเปิดเพลง
เปิดเพลงเปิดเพลงเปิดเพลง
มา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 
สี่ เปิดแล้วใช่ไหมบอกกูดีว่าเปิดแล้ว
เออเออเสียงใครกินอ่ะเสียงใครกินอ่ะ
ที่ซอนกิน ใช่ไหมที่ซอน
ลุงจุดพูดด้วยนะจุดพูดด้วยนะ
อ่าหนึ่งสองสามสองสาม
อย่าบอกนะ เปิดดังๆเลย เปิดดังๆไม่ได้ยิน
ลุงปิดไมค์ก่อนปิดไมค์ก่อน
เนี่ย เดี๋ยววันเท้าดีวันเท้าดี
ใช่วันนี้มันวันพระพอดีเลย
ใช่
เย
โอเค้ สุขสันต์วันเกิดนะพี่โทนจุ๊บจุ๊บมั่ว
มานี่มานี่
เพลง
โพสท่า
เกมมิ่ง
โพสท่าสักหน่อย
เค้กพี่โทนเป่าเค้กพี่โทนเป่าเค้ก
ไออีสานแดนอีสานแดน อีสานแดน
เพลง
อีสานแดนจ้า
ไอเพลงเพลงนี้จะ เย่มาหนึ่งมาหนึ่ง เพลงนี้จะหลอนหู พี่ทอนไปตลอดชีวิตเลย
อ๋อจริงๆครับ
เย่
แต่อีสานแดน
โอ้ยควบคุมยากครับ
เฮ็ดแค่ลุงมีท่าดีเจด้วยว่ะ
แอดชื่อหน่อยดิไม่เห็นชื่อไม่ไม่เห็น skin
<laughs> อีสานแดน
เค้กกินเค้กกินเค้กกินเค้กเค้กกินเค้ก
ยัมมี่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 
มีกระจกด้วย เอ๊ะ
เออลุงทำไมลุงไม่เขียนคำว่าเป็นแอดพีวะ
เออลุงทำไมลุงแม่
อะไรนะ
แอดพีอ่ะเห็นเห็นแค่คนที่เขาไปเหยียบอ่ะ
ลุงบอกกูไม่ได้กินเลยคนอื่นกินหมด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกมลุงค้าง <laughs> เออหายค้างแล้ว
โอเค
ไปเอาเค้กไปเอาเค้ก
อันนี้เค้กปลอม
ดาวเหอะดาวเหอะ
เดี๋ยวเลย
ลุงทำไมไม่ไม่ทำพลุสีรุ้งอ่ะ
ลุงทำไมไม่ไม่ทำโพสีลุง
สวยกว่านะ
มันไม่มีอ่ะมันมีด้วย
สวยกว่านะ
เฮ้ยมันผมมันคราฟได้นะลุง
นี่มันมันพับได้ลุง
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรนโบว์อ่ะเรนโบว์เดี๋ยวเดี๋ยวขอเช็คเรนโบว์หน่อยดิ
เอาเอาโอพีไหมผมดิ
เอาเอาโอพีให้ผมเลย
ไม่เป็นไรลุงบอกบอกที่ว่า เรนโบว์มันเขียนยังไง
ไม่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 เอาโอพีไหมผม
ไม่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 เอาโอพีไหม
ได้ได้ได้เอาเอาโอพีเลย
อ้าว
ของวันเกิด
อ้าว
หลุดไปช่องโนคารุเฉยเลย
เอาทอนหลุดเหรอ
จะไปต้องลงกระดูก
เล่นยังไง
ทอนหลุดเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวหลุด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 แป๊บนึง
จะได้หลุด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 
เก็บ เก็บนั่ง ใครนั่งเอพี
รู้รู้ก็คือรู้รู้ก็คือ มันทำไม
เอ้ยสตีฟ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 คือใคร
มันทำไม
อ้าวมีแขกได้รับเชิญมางานวันเกิดพี่ตอน เอากดอยู่คอมไม่เปิดได้ไม่ใช่ คอมมัน พี่แหลก รอพี่ทอนกลับเนี่ยเนี่ยครับ เอาฟ้าผ่าฟ้าผ่าเข้ามาเออ
ไหนลุงให้โอพีผมยังให้แล้วเหรอ
ไหนลุงให้โอพีผมยัง
ให้แล้วให้แล้ว
ที่ทำอะไรที่ทำอะไร
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เปิดที่มา
เรามันมัน
เอาผู้สีลุงไปใส่เครื่องนี้ ที่ไฟกระพริบเดี๋ยว ปิด
ใครเจาะรูเนี้ยรูเนี้ย
รูเนี้ย
ทำมันนั้นสวิตช์หลอดไฟแต่ว่าอันนั้น แรกแรก แรกแรกจุดเยอะแรก โอ้โหตอนตอนมีตอนใจเย็นมันแรก ตอน
<laughs>
เอ้ยใจเย็น ที่วางเค้กกินตรงพื้นเลย โอ้โอ้แหลกแหลกโอ้
วิคะวิคะ
เล่น
ได้กินเบียร์เบียร์
เจมันไม่ต่างทำไม
เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวมานี่มานี่มานี่ ไม่โทษโทษ
โอ้โหโลกหมุน
ว้าวฮู้ฮู้
แบบมีจุดอื่นอีกวะน่ะ เออเอาในชั่นออกดูดีขึ้นเยอะเลย
อืม โอเค ทุกคนขอบคุณมากที่จัดงานวันเกิดให้ผม รักทุกคนครับ รักทุกคนมากเลยนะครับผม
พี่จะไปตอนไหน
หา
ทำไมชอบทะลึ่งกดผู้เยอะกันเนี้ย
เออผมโรคจิตอะลุง
เออผมโรคจิตอะลุง
เอามาให้กดแบบ พอประมาณพอดีเรื่องก็ นั่นแหละ
ไม่ไม่ ลุงยังสร้างประหลัดขีกในแมป ผู้ทอยในแมป
ไม่ได้สร้างลูก นั่งสมาธิ